สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะ เช่นเคยค่ะ เจอกันกับมินนะคะ มีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะพี่ๆวันนี้มินเตรียมมาก็เป็นงานเสื้อทรงตรงนะคะ มีทั้งงานเข้าใหม่แล้วก็มีงานเซลล์ด้วยเนาะใครที่อยากจะได้ราคาเซลล์นะคะ เตรียมจดรหัสแล้วก็ติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0804696461 0804696461 นะคะ หรือว่าท่านไหนที่สะดวกแอดไลน์ใช้เบอร์นี้แอดไลน์หรือ ID ไลน์ก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้ว สามารถแอดไลน์แล้วก็ทักทายได้เลย ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หลัง 5 โมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะ เพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ฝากด้วยค่ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิปทุกวันนะคะ แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยง ใครกดติดตามไม่เป็นเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโลโก้ค่ะเด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลย เป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้มสามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลย ก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดติดตามอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เป็นการติดตามช่องไปเลยเนาะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะ แนะนำมินได้เลยยิ่งมีการคอมเมนต์ระบบจะได้จดจำว่าพี่ๆสนใจคลิปของมินนะคะ วันนี้มินเตรียมมาก็คือเป็นงานเสื้อทรงตรงนะคะพี่ๆเนาะใครอยากได้ตัวไหนเตรียมจดรหัสเลย ขอแจ้งไซส์ก่อนที่จะเริ่มนะคะสำหรับอก 34 นะคะ ก็คือไซส์ 34 อกเสื้อจะอยู่ที่ 36 ให้แล้ว ไซส์ 36 อกเสื้อ 38 ไซส์ 38 อกเสื้อ 40 ไซส์ 40 อกเสื้อจะอยู่ที่ 42 ไซส์ 42 อกเสื้อ 44 นะคะ แล้วก็ไซส์ 44 อกเสื้อจะอยู่ที่ 46 นะคะพี่ๆ ตัวเสื้อเนี่ยจะเผื่อให้แล้ว อย่างอกจริงมิ้น 38 มิ้นใส่ 38 เลย อกเสื้อจะ 40 ก็คือจะใส่แบบว่าเผื่อนั่งเผื่อทานข้าวเดินสะดวกสบายอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้จะนั่งจะยืนก็คือใส่สบายนะคะพี่ๆเนาะเพราะว่าเป็นงานเสื้อทรงตรงนะคะ แล้วก็ผ่าข้างด้านข้างให้ด้วยค่ะพี่ๆ ใครที่จะรับแนะนำรับตามอกจริง แต่ว่านอกจากว่าส่วนตัวลูกค้าชอบใส่เสื้อหลวมใส่เสื้อสบาย ก็ค่อยเพิ่มมาอีกไซส์หนึ่งก็ได้ ไม่มั่นใจเรื่องไซส์สอบถามก่อนรับได้เลย เดี๋ยวเริ่มเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกตัวนี้นะคะ เป็นงานเสื้อสีดำนะคะพี่ๆ งานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ คอจะเป็นคอปกบัวค่ะ กระดุมเป็นงานกระดุมตุ้งติ้งนะคะ กระดุมด้านหน้าใส่ง่ายนะคะ แขนจะเป็นงานแขนกระบอกตรงค่ะ ไหล่จะเป็นไหล่เรียบ เสื้อทรงตรงผ่าข้างนะคะ ถ้าไหนสนใจอยากจะรับตัวนี้ รหัสคือ 38 พอพาน 38 พอพานมีไซส์สำหรับอกจริง 34 36 38 40 42 รีบเลยค่ะ ไซส์ละ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ จะมีบางไซส์ที่เหลือ 1 ตัว แล้วก็บางไซส์เนี่ยจะมาอยู่ที่ 2-3 ตัวนะคะ รีบเลย 38 พอพานราคา 550 บาท โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 นะคะ 38 พอพาน 34 ถึง 42 ตัวละ 550 บาทนะคะจดรหัสเลย38พอพานใครจะรับแล้วก็โทรติดต่อได้ต่อไปตัวนี้ที่มิ้นใส่ค่ะที่แม่ค้าใส่เนี่ยจะเป็นคอจีนไม่อมคอค่ะขยับแขนแล้วก็ตัวนี้คือจะเป็นไหล่เรียบมีเสริมไหล่เนาะขยับแขนสะดวกสบายนะคะไหล่เรียบแล้วก็แขนสั้นนะคะพี่ๆตัวนี้คอจีนเจาะคอหยดน้ำด้วยซิปซ่อนด้านหลังค่ะ ตัวนี้ซิปซ่อนด้านหลังกระดุมตรงนี้สามารถปลดกระดุมสวมหัวได้เลยนะคะผ่าข้างให้เหมือนกันรหัสคือ37พอพานมีไซส์คือ34 36 38 40 42เป็นผ้าฝ้าย ชินไมค่ะ37พอพานมี34ถึง42ราคา490 บาทตัวนี้เลย ม่วงจะเป็นม่วงมะปางใส่ขับผิวดูที่แม่ค้าใส่ได้เลยใส่ขับผิวนะคะพี่ๆทุกเฉดสีผิวสามารถใส่ได้นะคะเป็นม่วงเข้มม่วงมะปางค่ะ37พอพานมี34ถึง42ราคา490 บาท ตัวถัดไปรหัส10ต่อเต่า10ต่อเต่าตัวนี้จะเป็นงานคอวีปีนนะคะพี่ๆแต่งกระดุม2เม็ดแขนเนี่ยจะเป็นแขนสั้นนะคะแล้วก็ไหล่เรียบ10ต่อเต่าตัวนี้เลยใครชอบสีส้มชาไทยสีจริงจะเป็นสีส้มแบบสีเข้มเนาะพี่ๆใส่ขับผิวแน่นอนสีไม่แป๊ดแน่นอนนะคะตัวนี้สีไม่แป๊ดแน่นอนรหัส10ต่อเต่ามีไซส์36 40 42แล้วก็44 36 40 42และ44ตัวนี้490 บาทค่ะนี่เลย490นะจะเป็นส้มชาไทยผ้าฝ้ายเป็นงานผ้าฝ้ายชินไมนะคะตัวนี้เป็นงานชินไม ตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นงานเซลล์36พอพานอก40สุดท้ายแล้ว36พอพานอก40 1ท่านนะคะผ้าก็จะมีความผิวนิ่มทิ้งตัวมีลายมัดหมี่นะคะแล้วก็มีลายในตัวพื้นเนี่ยจะเป็นออกครามเทานะคะอก40ราคา490 บาทเท่านั้นคอปกกระดุมหน้าแขนสั้นไหล่เรียบรหัสคือ36พอพานอก40ราคา490ค่ะ ต่อไปตัวนี้สพ1สพ1ค่ะ38กับ40สพ1 38กับ40ตัวนี้ราคา400เป็นงานผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะเป็นฝ้ายธรรมชาติอาจจะมีเปลือกฝ้ายติดหน่อยแต่ว่าจริงๆไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอยู่แล้วเพราะว่าซักแล้วมันก็จะหลุดไปแล้วนะคะเพราะว่าเปลือกฝ้ายก็คล้ายๆเปลือกไหมอะค่ะพี่ๆถ้างานผ้าไหมก็จะมีเปลือกไหมเนาะแต่ตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นงานฝ้ายธรรมชาติก็จะมีเปลือกฝ้ายติดด้วยนะคะก็คือบางท่านเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงบางท่านจะเข้าใจผิดว่าเป็นเสื้อขึ้นราไม่ใช่นะพี่ๆตัวจุดๆน้ำตาลเห็นไหมคะคือเขาซักออกนะถ้าซักไปแล้วก็จะหลุดออกเรื่อยๆนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นงานฝ้ายธรรมชาติด้วยงานฝ้ายเข็นมือนะคะตัวนี้รหัสคือสพ1ค่ะ400 บาทสพ1 400 บาทมี38 40 42ค่ะ ตัวถัดไปค่ะตัวนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นงานผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะแล้วก็ตัวนี้ผ่านกระบวนการฟอกขาวมาแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆก็จะเป็นคล้ายๆกับงานสีที่เป็นโทนพาสเทลเนาะถ้าตัวนี้ก็คือจะฟอกขาวให้เป็นสีขาวเพราะว่างานตัวนี้ถ้าเป็นสีขาวธรรมชาติจะมีความออกครีมครีมเหลืองๆเนาะแต่ว่าก็จะย้อมสีโทนพาสเทลติดไม่ค่อยแบบว่าดีเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าต้องฟอกขาวก่อนถึงจะย้อมเป็นโทนสีพาสเทลแบบนี้ได้รหัสคือ3พอพานตัวนี้ก็ให้ราคา400เป็นงานผ้าทอมือทอลายนะคะพี่ๆเป็นงานทอมือเลยนะรหัส3พอพานมี36กับ38นะคะ400บาท36กับ38ราคา400นะคะ ต่อไปตัวนี้รหัส7พอพานค่ะเป็นงานผ้าฝ้าย25ตะกอก็จะมีความผิวๆนิ่มๆถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัวเข็นมือกับตัว25ตะกออันไหนผิวกว่ากันนะคะตัว25ตะกอจะมีความผิวกว่าแต่ถามว่าเนื้อผ้าจะนุ่มนะคะพี่ๆคือนุ่มทั้ง2ตัวเลยทั้ง2รุ่นนะคะส่วนงานเข็นมือถ้าซักไปแล้วผ้าก็จะยิ่งนิ่มขึ้นด้วยนะคะชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยเพราะว่าเข็นมือจะมีความอยู่ทรงเล็กน้อยนะคะตัวนี้รหัส7พอพาน36กับ42ตัวนี้400บาทเป็นคอจีนกระดุมหน้าเหมือนกันส่วนตัวกระดุมนะคะจะเป็นงานแต่งโบน่ารักมากเป็นงานแฮนด์เมดด้วยนะคะใครชอบ7พอพานมี36กับ42ราคา400บาทค่ะ ตัวถัดไปตัวนี้รหัส25พอพานค่ะตัวนี้รหัส25พอพานเป็นอก44ไซส์พิเศษด้วยนะเป็นไหมแพรทิพย์พิมพ์ลายค่ะพี่ๆตัวนี้เป็นงานไหมแพรทิพย์พิมพ์ลายไซส์44นะคะตัวนี้ให้ราคา400เลยนะคะให้ราคา400บาทถ้าเป็นไซส์44อกเสื้อก็จะอยู่ที่4 45 46ให้แล้วเผื่อให้แล้ว2นิ้วเป็นงานคอปกบัวกระดุมตุ้งติ้งนะคะ3 25พอพาน400บาทอก44นะคะโอนส่งฟรีไปทางบวกเพิ่ม50บาทเหมือนเดิมนะต่อไปตัวนี้นะคะเป็นงานผ้าไหมแพรทิพย์นะคะคอจีนกระดุมป้ายแขนสั้นไหล่เรียบเหมือนกันอก40ราคา400ค่ะแพรทิพย์พิมพ์ลายเป็นสีชาไทยค่ะแต่ว่าสีส้มไม่แปดแน่นอนสามารถใส่ได้บ่อยเลย33พอพานค่ะอก40 400บาท33พอพานอก40ราคา400บาทนะคะ ตัวถัดไปค่ะตัวนี้จะเป็นรหัสพอพาน50ค่ะพอพาน50เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะพี่ๆเป็นงาน25ตะกอลายมัดหมี่นะคะจะเป็นเหลืองดอกคูณนะคะพี่ๆรหัสคือพอพาน50มีอก36กับ42ตัวนี้ราคา400บาท มีอก36กับ42ราคา400บาทคอจีนกระดุมป้ายแขนสั้นไหล่เรียบ นี่เลยเสื้อทรงตรงจะมีผ่าข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ ตัวนี้อก36ค่ะเป็นงานเข็นมือทอมือเหมือนกันทอลายเชิงคอปกบัวกระดุมด้านหน้าค่ะตัวนี้รหัสพอพาน77พอพาน77ราคา400อก36ค่ะเป็นงานผ้าทอมือนะคะพอพาน77นะคะพี่ๆต่อไปขอยกรุ่นนี้นิดนึงตัวนี้คือพี่ๆเผื่อไซส์เองได้เลยนะ สำหรับรุ่นนี้จะมีด้วยกันอยู่4สีเนาะแล้วก็เนื้อผ้าเดี๋ยวมินแจ้งให้ก็คืองานตัวนี้นะคะพี่ๆเผื่อเองได้เลยว่าอยากจะเผื่ออกเสื้อไปเท่าไหร่อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะจะมีอกเสื้อคือ36 38 40 42แล้วก็44ใช่ไหมคะลูกค้าอกจริง34รับเป็น36ได้เลยอย่างนี้นะคะหรือบางท่านอาจจะอก32แต่ว่าชอบเสื้อแบบหลวมหน่อยใส่สบายๆเลยอกจริง32 33พี่จะรับเป็น36ได้ไหมได้เหมือนกันค่ะพี่ๆสามารถเผื่อไซส์ได้เลยจะเผื่อ2นิ้วหรือ4นิ้วก็ได้อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบนะคะพี่ๆนะตัวนี้เผื่อเองได้เลยนะคะพี่ๆแจ้งอกเสื้อให้นะปอปาวอแหวน4เป็นคอจีนกระดุมหน้าเป็นกระดุมตุ้งติ้งแขนสั้นค่ะแล้วก็จีบไหล่เล็กน้อยตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายลายโคชกิจค่ะเป็นงานผ้าโคชกิจนะราคาคือแบบค่าผ้ามาสูงมากพี่ๆตัวโคชกิจอะค่ะตัวนี้ไม่ใช่25ตะกอนะแต่ว่าเนื้อผ้าจะคล้ายๆเนื้อผ้าจะคล้ายๆเนาะแล้วก็มีความผิวๆนิ่มๆแบบนี้เลยเนื้อผ้าดีมากนะคะแล้วก็ทอลายโคชกิจแบบนี้ซับกาวเรียบร้อยรหัสปอปาวอแหวน4 36 38 40 42 44ไซส์ที่แจ้งคืออกเสื้อลูกค้าเผื่อเองได้เลยนะคะ690 บาทปอปาวอแหวน4อกเสื้อ36 38 40 42 44 690ค่ะสีฟ้าสวยมากนะคะพี่ๆตัวนี้จะไม่ได้ผ่าข้างให้นะเขาจะแบบว่าเป็นแบบว่า pattern เสื้อเข้ารูปด้วยค่ะเป็นงาน pattern เสื้อเข้ารูปแต่ว่าตัวเสื้อลูกค้าเผื่อไปเองได้เลยนะคะพี่ๆต่อไป ปอปาวอแหวน3ตัวนี้ก็ราคาเท่ากัน690ค่ะพี่ๆตัวนี้ราคา690 บาทปอปาวอแหวน3ปอปาวอแหวน3ค่ะ36 38 40 42 44เป็นงานผ้าฝ้ายชินใหม่ปว3ค่ะ36 38 40 42 44เป็นงานผ้าฝ้ายชินใหม่นะคะนี่เลยอกเสื้อนะไซส์ที่แจ้งคืออกเสื้อลูกค้าเผื่อเองด้วยนะเผื่อเพิ่มเติมไปเลยนะคะพี่ๆ690ปว3มีอกเสื้อ36ถึง44ต่อไปตัวนี้จะเป็นงานราชวัตรสีขาวเป็นงานราชวัตรสีขาวค่ะตัวนี้25ตะกอลายในตัวจะเป็นลายเกล็ดเต่าสีขาว off-white นะคะพี่ๆปว2ปปาวแหวน2ค่ะ34 36 38 40 42 44ตัวนี้คือมีเริ่มต้นที่อกเสื้อ34เลยถึงเสื้ออก44เลยค่ะพี่ๆเผื่อเองได้เลยนะคะ690 บาทนะคะปว2ค่ะ ปว2 690 อกเสื้อ 34 36 38 40 42 ราคา 690 บาทนะคะ จดรหัสติดต่อได้เลยนะ ไม่มั่นใจเรื่องไซส์สอบถามก่อนได้นะคะ ตัวนี้เป็นงานไหมปากีค่ะ ก็คือเป็นไหมที่ผสมกับงานฝ้าย เนื้อผ้าเขาเนี่ย หน้าผ้าเขาจะเป๊ะ คือหน้าผ้าเนี่ยจะตึงเป๊ะเลย ไม่มีความยืดหยุ่นเหมือนคุณสมบัติของผ้าไหม แต่ว่าตัวความเงาอะค่ะ ความเงาจะไม่ค่อยได้ผ้าไหมมา จะได้เป็นโทนแบบว่าผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าเขาก็จะไม่ค่อยเหงือไม่ค่อยเหลือบ แล้วก็ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะคะพี่ๆปอปาวอแหวน1นะคะ พี่ๆขานี่เลย ตัวนี้แต่ว่าเนื้อผ้าเขาดีเหมือนกันนะพี่ๆแล้วก็เบาใส่สบายนะคะปว1 36 38 40 42 44ไซส์ที่แจ้งคืออกเสื้อเลยนะคะ ลูกค้าเผื่อไซส์ด้วยนะ 690 บาทค่ะ เป็นผ้าไหมปากีปอปาวอแหวน1 36 38 40 42 44 690 บาทนะคะปว1ถ้าชอบ จดรหัสติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆ สำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเนาะใครอยากจะรับตัวไหนเพียงแค่จดรหัสนะคะ แล้วก็ติดต่อได้เลยค่ะ เบอร์ด้านบน ID Line ด้านบนนะคะ ติดต่อได้ตลอดทั้งวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์ติดต่อได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ